ยุทธการแห่งโม่เป่ย ยุทธการแห่งโม่เป่ยเป็นหนึ่งในการต่อสู้ครั้งสำคัญในราชวงศ์ฮั่นตะวันตก และเป็นครั้งที่ราชวงศ์ฮั่นทำให้พวกซงหนูเข็ดหลาบ และไม่กล้ามารุกรานดินแดนจีนอีกนานหลายร้อยปี แต่ทว่าชัยชนะของฝ่ายฮั่นได้มาอย่างยากลำบากยิ่งนะคะ และเกือบจะพ่ายแพ้เสียด้วย พวกซงหนูเป็นชนเผ่าอนารยชนที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของดินแดนจีน พวกเขามีความสามารถในการขี่ม้ายิงธนู วิถีชีวิตของพวกซงหนูไม่มีอะไรมากนะคะ นั่นก็คือการเลี้ยงสัตว์ และนำมาเป็นอาหารเหมือนกับชนเผ่าในทุ่งราบทั่วไป แต่ด้วยความที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายทำให้พวกซงหนูขาดแคลนอาหารบ่อยครั้ง พวกซงหนูเห็นว่าในดินแดนจีนนั้นอุดมสมบูรณ์ พวกเขาจึงนำกองทัพที่แข็งแกร่งลงมาปล้นบริเวณชายแดนอยู่โดยสม่ำเสมอ ตั้งแต่ในยุคจ้านกั๋วแล้ว แม่ทัพหลี่มู่แห่งแคว้นเจ้าได้ทำหน้าที่สกัดกั้นกองทัพอนารยชนเหล่านี้ไว้ได้หลายครั้ง จนกระทั่งแคว้นเจ้าเสียให้กับแคว้นฉินในช่วงปลายยุคจ้านกั๋ว หน้าที่ในการป้องกันภาคเหนือจึงเป็นของราชวงศ์ฉินที่รวบรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งได้สำเร็จ จินซีฮ่องเต้แก้ปัญหาด้วยการเชื่อมกำแพงสำคัญสำคัญทางภาคเหนือเข้าด้วยกัน เกิดเป็นกำแพงขนาดใหญ่ที่เรียกว่ากำแพงเมืองจีน แล้วให้แม่ทัพเหมิงเถียนนำกองทัพไปประจำการเพื่อไม่ให้พวกซงหนูเข้ามาปล้นสะดมได้ หลังจากที่หลิวปังเอาชนะเซี่ยงวี่และสถาปนาฮั่นขึ้นมาแล้ว หลิวปังพยายามจัดการปัญหาดังกล่าว ด้วยการยกกองทัพไปปราบพวกซงหนู แต่ในเวลานั้นพวกซงหนูได้รวมตัวเป็นสหพันธ์ภายใต้การนำของโมตูฉานหยู ฉานหยูก็คือชื่อของประมุขของพวกซงหนูนั่นเองนะคะ และพวกซงหนูนี่เองก็มีกำลังที่เข้มแข็งมาก กองทัพซงหนูล้อมกองทัพฮั่นเอาไว้ทำให้หลิวปังจวนจะพ่ายแพ้อยู่แล้ว แต่เฉินผิงได้หลอกให้ภรรยาเอกของโมตูฉานหยูช่วยเหลือ กองทัพฮั่นจึงถูกปล่อยออกมาจากที่ล้อมได้อย่างปลอดภัย ความที่เกือบจะพ่ายแพ้ครั้งนั้นทำให้หลิวปังต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์ใหม่ทั้งหมด เพราะดินแดนจีนยังไม่ฟื้นคืนจากสงครามในช่วงยุคจ้านกั๋วและในปลายยุคราชวงศ์ฉินดีนัก หลิวปังจำต้องเก็บหน้าที่การทำลายพวกซงหนูให้เป็นเรื่องของชนรุ่นหลัง ในตอนนั้นราชสำนักฮั่นจำต้องประนีประนอมกับพวกซงหนูไปก่อน ด้วยการมอบเจ้าหญิงให้ไปเป็นชายาเอกของฉานหยูของซงหนู และส่งบรรณาการให้เป็นจำนวนมาก และกับการที่ซงหนูจะไม่มารบกวนบริเวณชายแดนตอนเหนืออีก แม้จะพยายามประนีประนอมแล้ว แต่พวกซงหนูตระบัดสัตย์อยู่เสมอ ด้วยการปล้นสะดมอยู่เป็นนิจ หลายสิบปีต่อมาฮั่นอู่ตี้จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮั่นคิดว่าราชสำนักจะไม่ทนกับการรุกรานอันไม่มีที่สิ้นสุดของพวกซงหนูอีกต่อไป ฮั่นอู่ตี้จึงให้ปรับปรุงกองทัพขนาดใหญ่ ราชสำนักจ้างพวกซงหนูจำนวนมากเข้ามาเป็นครูฝึกสอนทหารม้า เพื่อสร้างกองทหารม้าที่เข้มแข็งขึ้นมา ผ่านไปหลายปีกองทัพฮั่นพร้อมแล้วที่จะเปิดศึกกับพวกซงหนู ในปี 133 ก่อนคริสต์ศักราช ฮั่นอู่ตี้ให้เว่ยชิงกับฮั่วซีปิงเป็นแม่ทัพนำกองทัพไปตีพวกซงหนู สงครามระหว่างฮั่นกับซงหนูจึงเริ่มต้นขึ้น ทั้งเว่ยชิงและฮั่วซีปิงเป็นแม่ทัพที่มีความสามารถมากนะคะ พวกซงหนูถูกตีแตกย่อยยับไปหลายครั้ง และถูกผลักดันให้ถอยล่นไปทางเหนือตามลำดับ แต่ฮั่นอู่ตี้ยังให้ทั้งสองนำกองทัพขึ้นเหนือไล่ตีพวกซงหนูอีกหลายครั้งด้วยเจตจำนงที่จะกวาดล้างพวกซงหนูให้ราบคาบให้ได้ ฉานอยู่ของพวกซงหนูประสบกับความพ่ายแพ้หลายครั้งจึงถอนกำลังขึ้นเหนือ เขาหวังว่าทะเลทรายโกบีจะเป็นแหล่งคุ้มภัยให้กับพวกซงหนูได้ แต่เขาคาดผิดโดยสิ้นเชิง ในปี 119 ก่อนคริสต์ศักราช ฮั่นอู่ตี้สั่งให้ทั้งสองนำกองทัพใหญ่ยกไปตีพวกซงหนูอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้กองทัพฮั่นยาตราทัพขึ้นเหนือ ข้ามทะเลทรายโกบี แล้วไปบดขยี้พวกซงหนูที่หนีไปให้ราบคาบ กองทัพฮั่นแบ่งออกเป็น2กอง กองหนึ่งควบคุมโดยเว่ยชิง อีกกองหนึ่งควบคุมโดยฮั่วซีปิง แต่ละกองมีทหารม้า 50,000 นาย ทหารราบอีก 100,000 นาย ในเวลานั้นฮั่นอู่ตี้โปรดปรานฮั่วซีปิงเป็นพิเศษนะคะ กองทัพม้าที่เก่งกล้าและมีประสบการณ์มากที่สุดจึงไปอยู่ในการบังคับบัญชาของฮั่วซีปิงทั้งหมด ฮั่นอู่ตี้หวังว่าฮั่วซีปิงนั้นจะนำกองกำลังนี้เข้าปะทะกับกองทัพหลวงของพวกซงหนู และทำลายพวกซงหนูให้ราบคาบไป ดังนั้นเมื่อได้ทราบว่ากองทัพหลวงซงหนูอยู่ที่ทางทิศตะวันออก ฮั่นอู่ตี้จึงส่งกองทัพของฮั่วซีปิงไปทางดังกล่าวทันที และให้เว่ยชิงคุมอีกกองทัพหนึ่งยกไปทางทิศตะวันตก หากแต่ว่าการข่าวของราชสำนักฮั่นนั้นผิดพลาด เพราะกองทัพหลวงของฉานหยูนั้นอยู่ที่ทิศตะวันตก ดังนั้นกองทัพของฮั่วซีปิงจึงไม่พบกับกองทัพหลวงของศัตรูเลย ฮั่วซีปิงบดขยี้กองทัพซงหนูในฝั่งตะวันออกได้อย่างง่ายดาย และไล่ตามตีพวกซงหนูไปจนถึงทะเลสาบไบคาน ดังนั้นงานหนักจึงตกอยู่ที่เว่ยชิงที่นำกำลังไปทางฝั่งตะวันออก ทหารม้าของเว่ยชิงมีประสบการณ์น้อยกว่ากองทัพของฮั่วซีปิงมาก แถมเว่ยชิงเองนำกองทัพเข้าดินแดนซงหนูมาแล้วถึง 800 กิโลเมตร ทำให้ทหารของเขาเหนื่อยอ่อนและอิดโรย ระหว่างที่เดินทัพเว่ยชิงและทหารทุกนายต่างตกตะลึง เพราะกองทัพม้าเจนศึกของซงหนูจำนวน 80,000 คน และทหารราบมากกว่า 100,000 คนตั้งอยู่ที่นี่ และกำลังจะเข้าโจมตีกองทัพฮั่น พวกซงหนูดักรอกองทัพฮั่นของเว่ยชิงอยู่นานแล้วนะคะ ทหารม้านับหมื่นของซงหนูได้รับคำสั่งให้เข้าโจมตีทันที แล้วต่อจากนี้เว่ยชิงจะทำอย่างไรกันแน่ เว่ยชิงเป็นแม่ทัพเจนศึก เขาสั่งให้ปรับรูปกระบวนทัพอย่างรวดเร็ว เหล่าทหารราบทั้งหลายเข้ารูปอยู่ตรงกลางกองทัพ แล้วให้รถศึกหุ้มเกราะที่นำมาด้วย เคลื่อนที่เป็นวงกลมล้อมรอบทหารราบฝ่ายฮั่นเอาไว้ เพื่อไม่ให้ทหารม้าซงหนูเข้าชาร์จกองทหารราบฝ่ายฮั่นได้ ส่วนกองทหารม้าให้รออยู่ด้านในด้วย เพื่อเข้าปะทะทหารม้าซงหนูบางนายที่เล็ดลอดเข้ามาในแนวป้องกันได้ โดยเหตุนี้รถศึกจำนวนมากจึงทำหน้าที่เป็นป้อมปราการที่เคลื่อนที่ได้ คุ้มกันเหล่าทหารราบฝ่ายฮั่นเอาไว้ ทหารม้าซงหนูที่เข้าโจมตีจึงไม่สามารถใช้การชาร์จของตนเองให้เป็นประโยชน์ได้ และทุกนายต่างก็เริ่มสับสนว่าจะทำอย่างไรดี พลธนูฝ่ายฮั่นที่อยู่ด้านในจึงระดมยิงธนูเข้าใส่พวกซงหนู ภายในเวลาไม่นานทหารม้าซงหนู 10,000 นายก็นอนตายกลาดเกลื่อนสมรภูมิ เมื่อพวกซงหนูเข้าทำลายกองทัพฮั่นไม่ได้อย่างใจคิด กองทัพซงหนูจึงชะงักชะงันและไม่กล้าเข้าโจมตีกองทัพฮั่น ทั้งสองฝ่ายตั้งทัพในสภาพดังกล่าวจนถึงเวลาเย็นเลยนะคะ เย็นของวันนั้นพายุทรายเริ่มพัดอย่างรุนแรง เว่ยชิงตระหนักว่ากองทัพที่ซุ่มโจมตีศัตรูย่อมไม่ระมัดระวังแน่นอน เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เขาจะซุ่มโจมตีกองทัพที่พยายามจะซุ่มโจมตีกองทัพเขาบ้าง เว่ยชิงฉวยโอกาสที่ทัศนวิสัยไม่ดีนัก ส่งกองทหารม้าทั้งหมดเข้าโจมตีพวกซงหนู กองทหารม้าฮั่นแยกเป็นสองกอง และเข้าโจมตีกองทัพซงหนูจากทั้งสองด้าน พวกซงหนูต่างตื่นตระหนกที่กองทัพฮั่นเข้าโจมตีพวกตน ระหว่างที่มองไม่เห็นอะไรเลย พวกเขาจึงแตกหนีอย่างลนลาน เปิดโอกาสให้ทหารม้าฮั่นไล่สังหารจนล้มตายเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นกองทัพฮั่นทั้งหมดของเว่ยชิงก็เข้าตีพวกซงหนู ทหารซงหนูทั้งหมดแตกกระจัดกระจาย ทหารม้าฮั่นติดตามไปถึง100 กว่ากิโลเมตร และสังหารทหารซงหนูไปตลอดทาง กองทัพซงหนูย่อยยับเกินกว่าที่จะเป็นกองทัพได้ โดยรวมแล้วทหารซงหนูตายไปอย่างน้อย 90,000 คน และตกไปเชลยอีกหลายหมื่นคน กองกำลังของพวกซงหนูจึงถูกทำลายอย่างราบคาบในยุทธการที่โม่เป่ยครั้งนี้ครั้งเดียว เรามาดูผลของสงครามกันบ้างนะคะ ความปราชัยในครั้งนี้ได้ทำให้พวกซงหนูเสียหายหนักมาก นับตั้งแต่บัดนั้นพวกซงหนูไม่สามารถรวบรวมกองทัพที่เข้มแข็งที่คู่ควรกับการต่อกรกับกองทัพฮั่นได้อีกต่อไป พวกซงหนูอ่อนแอและถูกผลักดันขึ้นเหนือไปไกลจนถึงไซบีเรีย ปิดโอกาสที่จะกลับมารบกวนพรมแดนฮั่นไปนานนับร้อยปี แต่ทว่าในสมัยที่เกิดความวุ่นวายในรัชกาลของหว่างหมังนั้น พวกซงหนูพยายามหวนกลับมาที่ดินแดนที่พวกตนอยู่เดิมทำให้ราชวงศ์ฮั่นตะวันออกต้องส่งกองทัพไปขับไล่อีกครั้งหนึ่ง ในปีคริสตศักราช 89 กองทัพฮั่นทำลายพวกซงหนูได้อย่างเด็ดขาดที่เทือกเขาอันไตและสังหารฉานอยู่ของพวกซงหนูด้วย พวกซงหนูที่เหลืออยู่หนีไปทางตะวันตกทำให้เหลือพวกซงหนูที่สวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์ฮั่นเท่านั้น อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของพวกซงหนูถูกทำลายจนไม่มีอยู่อีก จนในที่สุดในสมัยของราชวงศ์จิ้น พวกซงหนูกลับมาผงาดได้อีกครั้งหนึ่ง แต่การผงาดของพวกซงหนูก็อยู่ได้เพียงแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ พวกซงหนูถูกทำลายโดยชนเผ่าอื่น และไม่ปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์อีกเลย มีทฤษฎีว่าชาวฮั่นที่รุกรานจักรวรรดิโรมันเป็นพวกซงหนูที่ถูกราชวงศ์ฮั่นไล่ตีจนหนีไปทางทิศตะวันตก ซึ่งปัจจุบันเรายังไม่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนนะคะว่าทฤษฎีดังกล่าวนี้เป็นจริงหรือไม่ แม้ว่านักวิชาการหลายคนจะสนับสนุนก็ตาม ละค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แบมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ